สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กอล์ฟ ฟันดะ FC Channel นะครับ ผมได้เหรียญนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญทองคำนะครับ เป็นพิธีใหญ่ของประเทศไทยเราอีกพิธีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ปีสองสี่เจ็ดห้านะครับ นี่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยนะ เกจิปลุกเสกเยอะมากเป็นร้อยรูปนะครับ แล้วได้สั่งทำหลายหลายสกุลช่างนะครับ จะมีนะครับ เพาะช่าง กองกระสาบ ห้างเตียงเสงนะครับ มีประเทศนอกก็เจนีวานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะสุวรรณประดิษฐ์นะครับ อ่านะครับ ค่อนข้างเยอะไหมครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่นนี้จะมีตั้งแต่หลัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน จนถึงหลักเกือบเกือบล้านนะครับ ถ้าทองคำนี่ของเจนีวานี่เป็นล้านนะ แต่เราจะไม่พูดถึงอย่างอื่นนะครับ เราจะมาพูดถึงเหรียญพิมพ์นี้แล้วกันนะ นะครับ เราจะมาพูดถึงเหรียญพิมพ์นี้กัน พิมพ์นี้เขาเป็นเหรียญพระแก้วมรกต เนื้อทองคำพิมพ์ลึกครับ พิมพ์ลึกนะครับ จะไม่มีชื่อด้านหลังนะครับ นี่จะไม่มีชื่อด้านหลัง ถ้าเนื้อทองคำนะ เราพูดถึงเนื้อทองคำนะครับ จะมีพิมพ์ลึกไม่มีชื่อด้านหลังแบบนี้ แล้วก็จะมีบล็อกเพาะช่าง จะมีเขียนเพาะช่างเป็นทองคำนะครับ แล้วก็มีเจนีวานะครับ ผมเคยเห็นเนื้อทองคำของเหรียญพระแก้วมรกตมีแค่สามแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือทองคำแบบที่สามนะครับ นี่นะครับ แบบที่หนึ่งคือเจนีวาแพงสุด บางคนขายเป็นล้านนะครับ แล้วก็มีเพาะช่างนะ ก็หลายๆแสนนะ ถ้าเป็นเนื้อทองคำสวยๆนะครับ แล้วก็พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์บล็อกลึกนะครับ ไม่มีชื่อนะครับ นี่นะ อ่า ถ้าเป็นพวกอัปปาก้าเนื้อเงินอันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ นะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่าแยกเยอะมากนะครับ มีห้างเต็งเสงอัปปาก้า เนื้อเงิน สุวรรณประดิษฐ์ เนื้อเงินเพาะช่าง โอ้โห เนื้อเงินเจนีวา เนื้อเงินหลังหนังสือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ แต่ผมแค่เกริ่นๆให้ฟังนะ อ่า เรามาดูเหรียญทองคำดีกว่านะ วันนี้นะ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเกจิปลุกเสกเยอะมากอย่างที่ผมบอก แถมปีสองสี่เจ็ดห้า ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบปี ได้สร้างเนื้อทองคำองค์นี้จะเป็นหูเชื่อม ขอบอัดกระบอกนะหูเชื่อมอันนี้มีห่วงในตัวด้วยนี่มีห่วงด้วยนี่มีห่วง ค่อนข้างสวยแชมป์ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากองค์นี้วิธีการดูง่ายๆนะพี่ๆ เหรียญทองคำนะครับ เราเราหยิบมานะครับทองคำเนี่ย พื้น พื้นเนี่ยครับ เขาจะต้องมีเสี้ยน ความคมชัดปั๊มมาแล้วเนี่ย จะต้อง คมชัดดูพี่ๆเห็นไหม นี่นะครับ พื้นเหรียญนี่โอ้โหเสี้ยนทะลุมิตินะ นี่ขนาด อ่าเขาเรียกว่าไงขนาดมันสะท้อนแสงนะ พี่พี่ยังจะเห็นเลยนะครับว่า พื้นเนี่ยมีเส้นเสี้ยนเยอะมากนะ พื้นจะมีเส้นเสี้ยนเยอะมาก และพิมพ์เนี่ยสำคัญมาก ผ้าเหรียญเนี่ยผมบอกเลยพิมพ์เนี่ยสำคัญมาก นี่นะครับคุณจดจำพิมพ์ทรงเช่นเคยอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปนะครับ พระรุ่นนี้พิมพ์แบบนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ นะครับเราต้องเล่นตามมาตรฐานสากลนะครับแหวกแนวไปนะครับเราอาจจะชอบมันอาจจะแท้แต่ถ้ายังไม่สากลเราก็ควรจะเก็บไว้เล่นคนเดียวก่อนนะครับ นะครับแต่แบบนี้มาตรฐานสากลวงการยอมรับนะครับขายที่ไหนก็มีกำไรนะครับเก็บยังไงก็ ไม่เป็นภาระใครแน่นอนนะครับ นะครับนี่นะเสี้ยนพื้นจะต้องเป็นศาสตร์นะครับ ศาสตร์เลยแล้วบล็อกเนี้ยจะเป็นบล็อกกระสาบนะครับ ปั๊มเนี่ยจะค่อนข้างลึกแต่นูนต่ำนะครับ รายละเอียดจะค่อนข้างคมชัด เห็นไหม รายละเอียดจะค่อนข้างคมชัดแกะได้หนาบล็อกกระสาบเขาจะแกะหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่พี่ๆเห็นไหม ดูเม็ดพัดโศกนะครับอ้วนล่ำใหญ่นะครับถ้าเล็กๆนี่คุณจำไว้เลยนะหลับแน่นอนนะครับ หน้าครับความคมชัดเหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับการแกะนะครับนี่ครับ ตรงช่วงตัวท่านนะครับนี่นะ ช่วงฐานนะครับเห็นไหมครับ แกะได้มีวิจิตรบรรจงนะครับวิจิตรบรรจงมาก เหรียญรุ่นนี้นะครับ เรามาพลิกหลังกันดูต่อนี่ครับ โอ้โหเหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะผมค่อนข้างชอบเหรียญนี้มากเลยนะ นี่นะครับด้านหลังนี่ จะเป็นน่าจะเป็นตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะผมก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับแต่มีความ คมชัดนะครับเส้น หนาเห็นไหมครับไม่เล็ก ไม่หดนะครับ ไม่ฝ่อ นะครับ ดูนะครับ นี่ทองคำนะครับ เห็นไหม เส้นจะค่อนข้างลึก มีความคมชัด ถ้าเบอร์เบอร์เส้นเล็กๆแล้วเบอร์เบอร์เนี่ย คุณวางเลย และรุ่นเนี้ยสำคัญมากตรงไหนรู้ไหมครับ ขอบนะ ขอบถ้าเป็นทองคำนะครับ ยกแบบนี้เลยนะ พี่ๆยกตั้ง ตั้งเลยนะครับ ห้าม ห้ามมีรอยธงรอยถอดอะไรเด็ดขาดนะ หรือยกแบบว่า ยกแบบว่า ยกแบบตื้นๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทองคำห้ามเลยนะครับ คุณต้องวางนะ ถ้าเป็นทองคำนะ แล้วยกแบบแทบไม่ยกเลยอ่ะ ถ้าขอบไม่ขึ้นเป็นสันแบบเนี้ย คุณต้องวางนะครับ ดูครับ ขึ้นทั้งหน้าทั้งหลัง พี่ๆเห็นไหม ตั้งทั้งหน้าทั้งหลัง เห็นไหมครับ ดูดิ เห็นไหมสูงขึ้นเป็นสันเลยนะครับ แล้วคุณมาดูข้างๆ เห็นไหมครับ ยกขึ้นเป็นกระด้งเลยนะ เป็น เป็นสันเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ เหรียญค่อนข้างที่จะยกเลยนะ และเป็นอัดกระบอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาขัดเก็บงานตามสไตล์นะครับ นี่นะ สีสวยนะครับ อันนี้เหรียญนี้ก็สวยๆนะครับ นี่นะ ดูขอบข้างนะครับ เนียนๆนะครับ เนียนๆนะ นี่ เห็นไหมพระเหรียญนะครับ ถ้าคุณจดจำได้จริงๆนะ เล่นไม่ยากนะครับ ผมก็เคยไม่เป็นมาก่อน ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นมาก่อน อยู่ที่การฝึกฝนและหมั่นเรียนรู้นะครับ จุดหนึ่งนะครับ จดจำพิมพ์ทรงนะครับ นี่คือเหรียญบล็อกลึกนะ บล็อกลึกเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ สองนะครับ รายละเอียดตัวหนังทรงหนังสือนะครับ การแกะต้องลึกนะครับ หนาล่ำนะครับ มีมิตินะครับ พื้นธรรมชาติ เส้นเสี้ยนจะต้องคมนะครับ นี่ครับ จะต้องคม นี่ครับ เหมือนมีดกรีดนะครับ คม พื้นเหรียญจะต้องคม เม็ดพระโศกอ้วนล่ำนะครับ นะครับ อ่า พลิกหลังนะ ตัวหนังสือใหญ่เห็นไหม อักขระเลขยันต์ล่ำใหญ่ห้ามเล็ก ถ้าเล็กเป็นเส้นเล็กๆ หดหด ตื้นๆ คุณวางเลย ขอบ หนา ขึ้นเป็นสัน ห้ามแบน ห้าม ห้ามตื้น ต้องยก นี่ ขอบข้างต้องยก หน้าหลัง นะครับ กระบอกนะครับ เส้นเส้นกระบอกนี่ ห้ามเป็นตัวตัดตัดหยาบ ตัดสมัยใหม่นะครับ ต้องเป็นขอบอัดกระบอกแบบนี้นะครับ นี่นะ เหรียญนี้ก็จะมีการขัดขอบบ้าง เราก็ต้องดูแต่เหรียญพวกนี้ตายที่การยก ของเก๊ทำยังไงก็ทำไม่เหมือนยกไม่ได้นะครับ ยกไม่ได้ ยกก็จะยกได้ต่ำกว่า ยกไม่สูงเท่านี้นะครับ พอยกมาตัวตัวฟอนต์ตัวหนังสืออะไรก็ไม่ได้นะครับ หูเชื่อม หูสไตล์นี้ นี่ เห็นไหมครับ อ่า ห่วงโอ้อันนี้มีห่วงเนี่ยปกติบางอันก็ไม่เจอห่วงนะ นี่ มีห่วง นี่คือการดูพื้นฐานของเหรียญพระแก้วมรกต ใครมีนะครับ ผมรับซื้อนะ สวยๆ รับซื้อหนึ่งแสนนะครับ แบบนี้นะ รับซื้อเป็นแสนนะ รับซื้อเป็นแสนนะ ใครมีทองคำสวยๆ ก็ส่งมาขายผมได้นะ ไอ ดี ไลน์ ผมจะขึ้นอยู่หน้า YouTube อยู่แล้วนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมจะเอาเหรียญที่ผมได้ซื้อมาเนี่ย เอามาให้พี่ๆได้ชม เอามาให้พี่ๆได้ดูศึกษากันเบื้องต้นนะครับ เพราะถ้าผมไม่มาบอกเนี่ยนะครับ ถ้าวันไหนวันหนึ่งพี่ได้มาเนี่ยนะ พี่ก็จะไม่นึกถึงผมนะครับ <laughs> นะครับ ใครมีแบบนี้นะ เอามาขายผมได้นะครับ พระทุกองค์ที่ผมลงนะครับ ใครมีเอามาขายผมได้ หรือนอกเหนือจากนี้ก็เอามาขายผมได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตาม Facebook ส่วนตัวผม เพจ กอล์ฟ ฟันดะ FC ผม แล้วก็ YouTube Channel กอล์ฟ ฟันดะ Channel นะครับ ยังไงก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกๆท่าน